ไปเราจะไม่ขับเร็วมาก กลางๆแล้วกัน เพราะผมก็ไม่ได้ชินมือขนาดนั้นครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมช่อง MILE NAME KIW นะครับไบเกอร์ที่เรียบร้อยที่สุดนะวันนี้เราจะมาทำกับคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรอย่างเพี้ยนเลยวันนี้เรามาคอนเทนต์ขับคาวาไปซื้ออะไรดูคตินะครับดึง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 เราจะไปซื้ออะไรรถต่างค่ายกันนะครับโอ้ยนี่เขาจะมีหรือเปล่าเขามีแหละผมว่าแต่ว่าเฮ้ยต้องไม่ปิดอ่ะจบแล้วคอนเทนต์อ้าววันนี้วันอะไรหยุดทุกวันอังคารหยุดละงานเข้าละเท่ากับไม่ได้คอนเทนต์เลยนะเนี่ยไม่เป็นไรแต่คลิปนี้ก็คือขับรถเล่น <laughs> หลอกหลอกชมวิวระหว่างทางแล้วกันครับอย่างนั้นไปเราจะไม่ขับเร็วมากกลางๆแล้วกันเพราะผมก็ไม่ได้ชินมือขนาดนั้นโอ้สุดยอด นี่แหละครับซุปเปอร์ไบค์ <laughs> โอ้ยยังยังตื่น ยังตื่นเต้นอยู่อ่ะ ผมไม่กล้าขับเร็วนะเมื่อกี้ก็สองร้อย <laughs> ไม่กล้าขับเร็วจะสองร้อย ถึงไหม แต่ผมเห็นหน้าจอมันร้อยเก้าเก้าแปดเก้าเก้านะ โอ้ยเกียร์สูงเกียร์สูง ตรงนี้ซัดไม่ได้แล้วเพราะว่ารถเริ่มเยอะแล้ว เบาๆแล้วกัน ยิงกันพลุเลยโอ้โห ดูดิ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวเอา ขอถ่ายคลิปนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ทุกวันนี้แทบจะไม่มีคลิปลงแล้ว เพราะว่า หลายๆอย่าง ทั้งแบบไม่มีเวลาด้วยทั้งแอบขี้เกียจนิดนึง จริงๆคลิปผมไม่ได้ตัดยากไงเพราะว่าผมไม่ได้ใส่รายละเอียด ส่วนใหญ่ ดิบๆเลยแล้วก็ใส่เพลงแค่นั้นแหละครับ รู้สึกวิวๆนะ ผมไม่ได้ใส่ฮู้ดไงวันนี้ โอ้ยปวดหลัง รถอย่างเยอะ โอ้โหยิงมากยิงจัดจัด อ๋อ ปวดหลัง เมื่อกี้หลังตรงนะ โอ้ผมผมเหลือเชื่อเลย ยอมใจคนขับนะเนี่ย โอ้โห ยิงหนักมาก คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งไว้ไว้ชมกันใหม่ ไปละบ๊ายบาย ตอนแรกก็คือ จะถ่ายไปซื้อของต่างค่าย กลายเป็นไม่ได้ซื้อเลย ก็ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะ เอารถค่ายตัวเองไปซื้อดีๆแหละ <laughs> ไปละบ๊ายบายครับ